สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Bazzy Channel อีกครั้งครับ Nioh episode ที่ 22 ครับ กับในตอนนี้มีชื่อว่า จุดกำเนิดความวุ่นวาย Kashin Koji นะครับ ก็มันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างครับ หลังจากที่ฮิเดโยชิสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับผม
我が身を砕くと
นั่นคือสิ่งที่มันจะทำลายข้าสินะ
ソハヤの光か。
ลำแสงแห่งโซฮายะ
討ち死には使い捨てる。
ข้าจะละทิ้งร่างนี้ แต่จงรู้ไว้เถอะว่าข้าจะอยู่ต่อไป
世は滅びぬ。
เจ้ามดปลวกที่น่าสงสารเตรียมตัวตายซะ
死ぬがいい。
อันนี้ก็เป็นบทความของ Kashin Koji ที่เขาคุยกับเรานะครับ วิธีการสู้กับ Kashin Koji นะครับเข้าไปครับจากแรกเขาจะปล่อยเป็นวงไฟออกมา เราเข้าไปใกล้ๆเขาเลยนะครับ เขาจะตี4ครั้งครับท่านี้ตีครั้งเสร็จปุ๊บตีได้ดอกหนึ่งแล้วถอยออกมาครับถอยออกมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ท่านี้ตัวลงมาปุ๊บฟันได้ 2-3 ดาบครับ ออกมาครับผมออกมานะครับผม แล้วก็ถ้าวงที่เป็นวงพิษอย่างเงี้ยก็หลบมานะครับไม่มีผลอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าผีอย่างเงี้ยวิ่งหลบไปเลยครับไม่มีผลอะไรวิ่งเป็นแนวหลบไปเลยครับตี4ครั้งปุ๊บท่านผู้ชมก็ตีได้เลยครับ พอตีเสร็จปุ๊บผมใช้ท่า White Water Sword นะครับปุ๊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 บ นะครับได้หลายดอกเหมือนกันนะครับผม แล้วก็แนะนำครับ เวลาที่มันอยู่ในโยไครีมอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งตระหนกนะครับ แล้วก็ มันจะใช้ท่าเดิมๆครับแล้วก็หลบท่านี้ดีนะครับ หลบท่านี้โดนทีเดียวเกือบตายเลยนะครับ ให้ทุกคนอดทนไว้นะครับ ให้ทุกคนตีเท่าที่ตีได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตีตลอดนะครับ ตีเท่าที่ดีได้แล้วรีบวิ่งหนีออกมาครับ มันจะกลับสู่ร่างเดิมนะครับ อันเนี้ยสบายหมูเราแล้วครับ มันจะยากตอนอยู่ในโยไครีมอย่างเดียวเลยครับ4ครั้งปุ๊บเราก็ตีได้เลยครับผม ตีเสร็จปุ๊บ เรียบร้อยครับ อันนี้ จัดการ Kashin Koji ได้ อันนี้แค่ stage แรกนะครับ stage แรก พอชนะได้เสร็จแล้วให้ทุกคนเตรียมตัวก่อนจะเข้าไปใกล้มันนะครับ ให้ทุกคนเตรียมตัวก่อน อันนี้ผมเตรียมตัวเสร็จแล้วปุ๊บ ใช้ barrier นะครับ กิน medicine เข้าไปนะครับผม แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตเรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยไปเจอมันอีกรอบ ถ้าไปแตะตัวมันมันจะพื้นไปรอบ2ครับผม วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับถ้าอยู่ในรอบ2ครับ ให้ทุกคน ระวังให้ดีอย่าเข้าไปใกล้มันมาก แต่ว่าถ้าอยู่ในรอบ2เนี่ยพยายามตีให้ได้สัก 4-5 ดอกนะครับตีปุ๊บตีเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็รีบๆถอยออกมาครับ แล้วก็แนะนำครับใช้ Weakness Talisman นะครับหรือตัวปล่อยพลังลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับตีทีได้หลายดอกเลยครับนี่ครับดูครับผมตีเดียวเกือบพันกว่านะครับเคาน์เตอร์แค่นี้ สู้กับ Kashin Koji จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับถ้าใครมี soul coin เป็นประโยชน์ก็ใช้ด้วยนะครับผมก็ใช้ไปเรียบร้อยครับ Kashin Koji จบไปครับผม ก็ Kashin Koji นะครับก็เป็นหนึ่งในตัววุ่นวายที่สุดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายตั้งแต่แม่เรานะครับจนถึงเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับ Kashin Koji ก็เป็นตัวละครที่ดังนะครับโบรุโตะก็เอาไปใช้นะครับผม ก็เขาก็คือเป็นร่างทรงของโอตาเกมารุนะครับดูจากเขาสีม่วงที่อยู่บนหน้านะครับ ไม่มีแสงอะไรที่น่ารังเกียจกับแสงนั้นละ นะครับฮิเดะเขาก็ต้องการจะ จัดการกับ Kashin Koji ให้จบๆไปนะครับเพราะเขาก็เป็นจุดทำให้เกิดความวุ่นวายต่างๆให้คนตายเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นั้นครับ Kashin Koji ยังไม่ตายง่ายๆครับผม นะครับมันยังอยู่ในเขานั่นนะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวมันจะกลับมาอีกในไม่กี่ episode ข้างหน้านั่นนะครับท่านผู้ชม แต่ episode หน้าอย่างครับผม ก็โดยรวมวันนี้ครับพูดถึงการต่อสู้กับ Kashin Koji ต่อจากที่สู้กับฮิเดโยชินะครับ แล้วก็ประวัติของ Kashin Koji คร่าวๆเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่า ไปสืบมาแล้วมันก็ไม่ค่อยมีจริงๆครับ บอกแต่ว่ามันคือจิระยะไม่เกี่ยวกันนะครับผม คราวนี้ครับเราจะไปเจอกับคุณแม่ของเรานะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าทุกคนเล่นฉากนี้ไปแล้วกลับมาเล่นใหม่อะไรก็จะไม่เจอคุณแม่แล้วนะครับผมคุณแม่เขาจะไปแล้วนะครับมันมาจากการเล่นครั้งแรกเท่านั้นนะครับผม ลูกโตขึ้นเยอะเลยนะ
大嶽丸を封じ、
ตอนนี้โอตาเกมารุรอลูกอยู่
それが最後の定め。
การเจอเขาเป็นโชคชะตาของลูก แต่แม่เป็นพยานกับทุกสิ่งนะลูกก็รู้
あなたの長き定見届けます。
เป็นกับทุกสิ่งจริงๆนะ ก็อันนี้เป็นการจากลาครั้งสุดท้ายของมิโยชิโนะนะครับผม เขาก็ไปกับคนที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับก็คือคุณพ่อของเราเองครับไซโต้โดซันนะครับ ก็ด่านนี้เป็นด่านที่ฮิเดะออกอาการที่สุดแล้วนะครับความรู้สึกที่สุดแล้ว ก็ เศร้าๆนิดนึงครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ฝากไว้ครับทุกคนมีครอบครัวที่ดีทุกอย่างก็จะดีนะครับผม ก็วันนี้ครับขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นครับแต่ว่า มีบางส่วนของเก็บอะไรต่างๆก็เก็บเข้ามาใส่นะครับ ก็เราอยู่ใน interim ครับเราก็จากไปด้วยฉากนี้นะครับ ยังไงก็เจอกันใน episode ที่23ครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกับอิตาลุงวิลเลียมครับที่อยู่ภาคเก่าหรือฮิมุระอันจินของเราเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย